เป็นไงบ้างลูกพี่ต่อ
ชอบมากเลยครับแม่แม่ทำอร่อยมากเลย
น้ำซุปเป็นไงบ้างลูก
ชอบมากเลยครับแม่หวาน
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ไม่หวานมากนะแม่ไม่ได้ทำหวานมาก
ครับ
ทำให้เด็กๆหวานนิดนึงเด็กๆจะได้แบบว่ากินอร่อยเด็กๆชอบ ของเด็กจะต้องมีหวานนิดนึง แต่ไม่ได้หวานมากแต่มีความหวานของหัวไชเท้านะลูกเนาะ
ครับ
แตงไทยเป็นไงอร่อยไหมลูก
อร่อย
ไหนไหนพูดแบบเน้นเสียงดิ
อร่อย
อร่อย อร่อย
อย่างนี้เลยทุกคน
อร่อย
อร่อยไหนขออีกรอบนึงอร่อย
อร่อย
แบบเน้นเสียงอะอร่อย
อร่อย
<laughs> ชอบแม่ชอบ ดีค่ะ
พบกับ
พบกับช่อง Pentor and สองแตงเมนูวันนี้แม่ก็จะมาทำเกี๊ยวกุ้งให้กินนะคะแต่ว่ากุ้งทำไมแตงกวา
กุ้งหมด
กุ้งหมดเลยเพราะฉะนั้นเราทำเกี๊ยวหมูก็ได้เนาะเพราะพ่อไปหาซื้อกุ้งแล้วไม่มีไหนเกี๊ยวคะ
หมดเลย กู้
ไหนแนะนำสิ
เกี๊ยว
มีวัตถุดิบมีอะไรบ้างมีเกี๊ยว
เกี๊ยว หมู
เนื้อหมูบด
หัวไชเท้า หัวไชเท้าผักชี
เก่งมาก
น ม
นมนมอะไรล่ะ <laughs> แนะนำนมได้เหรอ นมเองเอามากินไม่ใช่เหรอ โอเค มีมีรากผักชีหัวไชเท้า
บัวอา ปูอ่านไม่มี
ปวดไม่ได้ซื้อมาหลูกหมูบดเกี๊ยวโอเคเดี๋ยวแม่มาหมักหมูก่อน
อ่ะ ปูอา
แล้วก็เดี๋ยวหั่นผักทำ
เป็นต่อเอ็นสองแตงแม่ทำสามนิ้ว
เอออ่ะโอเคเดี๋ยวเริ่มทำการ
เป็น
นี่แม่เทหมูเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาหมักหมูกันนะคะแล้วก็หั่นผักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะโอเคมาหมักหมูกั
ปี
น
ขาหนูหอมด้วยได้ไหม
ได้ได้จะได้ช่วยกันนี่นะแม่ก็จะหมักด้วยน้ำมันหอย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 ใส่ไปตามปริมาณหมูหมูเยอะก็ใส่เยอะหมูน้อยก็ใส่น้อยแล้วแต่ชอบปรุงตามชอบนะคะถ้าไม่อร่อยก็ค่อยใส่เพิ่มเราก็ใส่น้ำมันที่จริงเขาใส่น้ำมันงาแต่เราไม่มีเราก็ใส่น้ำมันอะไรได้ที่มี นิดนึงไม่ต้องใส่เยอะ เราก็ใส่พริกไทยทำให้เด็กนะคะพริกไทยไม่ต้องใส่เยอะเด็กที่จริงไม่ต้องใส่ก็ได้นะแต่ว่าเด็กบ้านนี้กินพริกไทยได้นะไม่ได้ใส่แค่นิดเดียวเพื่อปุ๊บ มันมันปูดออกมันปูดออกแล้วแม่ก็จะอันนี้นี่ดีวันนี้แม่ไม่ต้องถือกล้องเอง ดีวันนี้เย็นหมูมันยิ้มแข็งดีวันนี้แม่ไม่ต้องถือกล้องเองเพราะปกติแม่มือนึงถือกล้องมือนึงทำไปอย่างเงี้ยไม่ถนัดเลยวันนี้พ่อมาถือกล้องให้นะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวรอหมักหมูเสร็จแล้วเดี๋ยวไปทำน้ำซุป นี่นะคะแม่ก็จะทำเกี๊ยวมือแม่เปื้อนมากแล้วเด็กๆอยากทำด้วยอะพี่กวาหยิบเกี๊ยวมาแผ่นหนึ่ง นะ โอเคได้แล้วนะคะสามแผ่น
โอเค
นี่ของแม่ของกวาของไทยถ่ายหน้าลูกด้วยเธอถ่ายหน้าลูกยัง
ถ่ายแล้ว
โอเคอ่ะพอแล้วเดี๋ยวทีนี้แม่ทำ ล้างจานเสร็จแล้วมาช่วยแม่ถือกล้องนะคะพอให้พ่อช่วยถือก็คือแบบว่าไม่ได้เรื่องพอแม่ถือเองพ่อก็เอามือบังกล้องอีกเฮ้ออ่ะแตงไทยอ่ะแตงไทยช่วยหยิบเกี๊ยวเหรอคะเหลืออีกสองอันจะหมดแล้วนี่ไง
ใช่ แตงไทยสองอัน
อ่ะแตงไทยถ่ายให้เห็นน้องเลยลูกเออน้องช่วยหยิบไหนไหนโชว์ดิโชว์เกี๊ยวดิ
ฮ่าฮ่าแตงไทย
ไทยโชว์เกี๊ยวสิ
แตงไทย
เออถ้ามันไม่เห็นก็ถอยเกี๊ยวมา
โอ้โห
เขียว
หยิบมาให้แม่เนาะไม่ต้องถ่ายให้เห็นแม่นะเป็นน้อง
ครับถ่ายถ่ายเห็นแต่มือแม่เลย
นี่มามาซูมเกี๊ยวมา
นี่แม่
ทำเกี๊ยวหมู
แม่ห่อไว้เยอะมากเลยนะครับ
เออไหนไปไปดูดินี่
โอ้
ห่อไว้เต็มเลย
โห ใช่
ไหนถ่ายน้องกวาด้วยน้องกวาหยิบก็ช่วยหยิบ
เป็น
ใช
เกี๊ยว
สามสิบอัน
่
กวาหันมาโชว์เกี๊ยวสิ โอเคขี้มือขี้มือ
เก่ง
<laughs> ดูดิมือแม่เปื้อนเลย โอเคอ่ะแพนไปที่น้ำอ่ะแม่เอาน้ำใส่
น้ำ
ทำแม่
ใช่ เอาน้ำใส่
ปึ๊บ แทนน้ำ
ไทยก็ช่วยเหรอคะ โอ้ช่วยกันช่วยกันช่วยกวนใช่ไหมคะ
โอ้ยแต่ใคร
อ่ะหมดแล
อย่ากว้นแม่นะ
ว
นี่ค่ะ
นี่ไง สองแผ่นสุดท้ายนี่แม่ทำเป็นสี่เหลี่ยมจะได้ง่ายๆจะได้ใส่
โอ้โห
จะได้ทำไวๆ
ได้เยอะๆ
อีก
อ่ะพี่ต่อแผ่นกล้องตามมือแม่เลยนะ
ดูดิ
ครับ
อ่ะไป
โง่โง่
อืม อืม มีมือน้อยๆมาช่วยด้วยมือน้อยๆ พี่กวาเอาถุงไปทิ้งเลยลูกเนี่ยแล้วก็มาเก็บกระเทียมตรงนี้ให้ทิ้งให้แม่หน่อย
แตงไทยอย่าเอาแขนมาบังแม่
เปลือกกระเทียม
มือน้อยๆของเด็กน้อย
มือน้อยๆของเด็กน้อย นี่อันสุดท้ายแล้วนะพี่ต่อหมดแล้วห่อจน้หมดถุงเลยเกี๊ยวแต่หมูยังเหลืออยู่เลย
โอ โห เยอะมาก
ดู หมูเยอะมากหมูยังเหลืออยู่เลย
ใช่
เอออะไรลูกเก็บเฉพาะเปลือกนะลูกนะ
ค่ะ
ส่วนอันนี้เก็บเข้าถุงไว้ใช้ได้อีกเนี่ยเก็บเฉพาะเปลือก
อันนี้เก็บไว้ครอบถุง
อ่ะ นี่นะคะ ก็มา อึ๊บ
เย
ป่ะเราไปต้มเกี๊ยวกันอ่ะปิ้ดเลยลูกกดปิดเลยมาเราก็จะมาลวกเกี๊ยวให้สุกกันนะคะเกี๊ยวหมู
ตา
หม้อน้ำซุปก็หม้อนี้นะคะหม้อลวกเกี๊ยวก็หม้อนี้ เดี๋ยวลวกเกี๊ยวเสร็จแล้วก็ค่อยตักน้ำซุป ตักเกี๊ยวขึ้นมาใส่ถ้วยแล้วก็ตักน้ำซุปราดเนาะใครจะกินเยอะก็ตักเยอะใครจะกินน้อยก็ตักน้อยอ่ะพี่ต่อถือกล้องให้แม่หน่อยเดี๋ยวแม่เทเกี๊ยวหนักเออ น้องไทยหลบไปลูกเดี๋ยวมันโดนความร้อน ควันมันร้อน อ่ะ นี่ก็ใส่เกี๊ยวลงไปหมดแล้วนะคะ ส่วนนี้หม้อน้ำซุป เคี่ยวอยู่นานต้มอยู่นานแล้วน้ำซุปน่าจะแบบยิ่งต้มนานยิ่งอร่อยนะลูกเนาะ นี่ ในหม้อน้ำซุปแม่ก็ใส่ รากผักชีหัวไชเท้าเม็ดพริกไทยกระเทียม เม็ดพริกไทยทุบกระเทียมทุบ เราก็ใส่อ่าซีอิ๊วขาวน้ำตาลเกลือ เราก็ใส่ขาดไม่ได้คนอก้อนด้วย <laughs>
หัวไชเท้าก็ ทำให้หวาน
ใช่หัวไชเท้าทำให้น้ำซุปหวาน แล้วแต่คนชอบคนไม่ชอบก็ไม่ใส่คนชอบก็ใส่นะลูกเนาะ
ราก ครับ รากผักชีทำให้น้ำ
โอเค เดี๋ยวเรามารอเกี๊ยวสุกแล้วก็ตักกินได้นะลูกเนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เกี๊ยวก็สุกแล้วนะคะเดี๋ยวแม่จะตักให้ครบคนเนาะโอเคนี่หม้อน้ำซุปเดี๋ยวปิดแก๊ส ปิดแก๊ส อ่ะพี่ต่อจะต้องให้แม่หน่อยเดี๋ยวแม่จะตักขอบคุณมากเลยเดี๋ยวตักเกี๊ยวก่อน อืมเยอะมากครับเกี๊ยวเยอะมากนี่ ถ้าไม่อิ่มไม่ตักเพิ่มนะลูกเนาะมาขยับมานี่มาขยับมานี่
เดี๋ยวเรามั่วน้ำซุป
ใช่ที่จริงแม่ก็ซื้อผักกวางตุ้งมาด้วยนะเด็กๆได้กินผักแต่ว่าพ่อบอกว่าหาซื้อแล้วมันไม่มีเลยผักกวางตุ้ง
แต่เก่าเคยได้ยินอยู่นะครับกวางตุ้งน้ำมันหอย
ผักกวางตุ้งมันหอยใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็ต้องกินแบบไม่มีผักนะคะแต่เด็กๆชอบอยู่แล้วแหละไม่มีผักเพราะใส่ผักไปก็เคี่ยวออกใช่ไหม แต่ว่าแม่ก็อยากให้ฝึกกินไงอ่าได้แล้วถ้วยหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเรามาตักให้ครบคนเนาะเดี๋ยวเราดูตอนกินแล้วนะคะเกี๊ยวน้ำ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 ให้เด็กแต่ขาดผักนะคะไม่มีผักเลยแต่ไม่เป็นไรกินได้
บาย
เลย
อะไรนะ
ไม่ค่อยร้อน
ร้อนโอเค ซดน้ำซุปชิมน้ำซุปดูหรือยังเมื่อกี้ก่อนถ่ายแม่ได้ยินเสียงใครบอกน้ำซุปอร่อย
หนูค่ะ
เหรอเสียงหนูเหรอ ไหนลองชิมน้ำซุปโชว์ดิ
ร้อน
ร้อนใช่ไหมเป่าด้วย ไม่ไม่ไม่ โอ๊ยดูไอ้ไทยทำซอสแม็กกี้หล่นแม่ทำกับข้าวมาเหนื่อยๆแทนที่แม่จะได้พักโอ้ต้องมานั่งเช็ดอีกไหน
เนี่ย
แม่เหนื่อยกว่าก็ไม่ดูน้องให้แม่เลยเหรอถึงปล่อยให้น้องเล่นซอสแม็กกี้อ่ะแม่ทำกับข้าวอยู่อ่ะพี่ต่อก็ช่วยแม่อยู่ดูสิแทนที่แม่จะได้พักแม่ต้องมานั่งถูซอสแม็กกี้เนี่ยนะ เอาไปทิ้งเลยแล้วมากินข้าว เหนื่อยว่ะอย่างเงี้ย แม่ไม่โอเคเลยอ่ะแล้วแตงกวาทำอะไรอยู่ทำไมปล่อยให้น้องเล่นไม่ดูน้องให้แม่อ่ะ แม่แม่โกรธละถ้าอย่างเงี้ย เป็นไงบ้างหนูพี่ต่อ
ชอบมากเลยครับแม่แม่ทำอร่อยมากเลย
น้ำซุปเป็นไงบ้างลูก
ชอบมากเลยครับแม่หวาน
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ไม่หวานมากนะแม่ไม่ได้ทำหวานมาก
ครับ
ทำให้เด็กๆหวานนิดนึงเด็กๆจะได้แบบว่ากินอร่อยเด็กๆชอบ ของเด็กจะต้องมีหวานนิดนึง แต่ไม่ได้หวานมากแต่มีความหวานของหัวไชเท้านะลูกเนาะแตงไทยเป็นไงอร่อยไหมลูก
ครับ อร่อย
ไหนไหนพูดแบบเน้นเสียงดิ
อร่อย
อร่อย อร่อย
อร่อย
อร่อยไหนขออีกรอบนึงอร่อย
อร่อย
แบบเน้นเสียงอะ อร่อย
อร่อย
ชอบแม่ชอบ โอเคกินเลยลูก
เอ๊ะ
ซดน้ำด้วยนะลูกแตงกวากินเลยใช้มือหยิบกินเลยเกี๊ยวอ่ะ เป็นไงลูกแตงกวาอร่อยไหมลูกเกี๊ยว
อร่อยค่ะ
แล้วน้ำซุปล่ะอร่อยไหม
อร่อย
อืม กินเลยลูก นี่ถ้วยแม่ ขาดผักแต่ไม่เป็นไร พ่อถ้าจะกินบอกนะเดี๋ยวจะไปตักให้
อร่อยกว่าสั่งมาเยอะเลย
พ่อก็ปั่นงานอยู่หน้าคอมนะคะแล้วก็หัวร้อนแบบ ถ้าได้ยินเสียงแบบ เสียงเสียงสัตว์อะมาทั้งสวนสัตว์อะก็คือเสียงมาจากพ่อนะคะเพราะว่าเวลาเขาอยู่หน้าคอมเขาก็จะหัวร้อนก็จะมีสัตว์ออกมาแทบทุกชนิดนะคะ
อืม หมูอร่อย
แม่หมัก อือหือ
อร่อยกว่าซื้อมาเยอะเลย
เหรอ
ค่ะ
ถ้าอร่อยกินให้หมดนะ
เราใช้ไปขายขายฝันเออเตี้ย ถ้าจะเข้าไปยี่สิบเจ็ดทีนั่นแหละโหที่จะต้องมาสร้างตัวสี่ตัว
นี่แม่ก็นั่งกิน
ที่จะสร้าง
อร่อยจริงๆนะไม่ได้โกหกแม่นะ
อืม
ไหนดีสุดพี่
อร่อยมากๆ อร่อย
สี่ตัว
กว่าวันหลังไม่เอานะลูก
จนน้ำ ค่ะ
ถ้าหนูจะเล่นน่ะหนูมีเวลาเล่นทั้งวันอยู่แล้วอ่ะแค่แค่ดูน้องให้แม่แค่ช่วงที่แบบแม่ไม่ว่างแค่นั้นเอง
ค่ะ
แล้วพอแม่กลับมาหนูก็แบบได้เล่นทั้งวันอยู่แล้วอ่ะ นะลูกนะ
ค่ะ
กินเยอะๆให้ลูก
หมู
อืมหมูกัดกินเลย ร้อน <laughs> ของแม่หายร้อนแล้วของแม่โดนพัดลม
ของหนูหายร้อนแล้วเหมือนกัน
เสียงพัดลมจะเข้ากล้องปะวะเนี่ยพี่ต่อไปปิดพัดลมเลยก็ได้ลูก
ว่าทำไมบอกแล้ว อืม
เสียงพัดลมเข้ากล้อง ครั้งก่อนเสียงพัดลมเข้ากล้องที่พอตั้งกล้องอะลืมเอาพัดลมออกไป พัดลมแบบจ่อกล้องแบบวื้อวื้อวื้อเสียงพัดลมเต็มเลยไม่ได้ยินเสียงคนเลย ใครจะตักอะไรเพิ่มบอกนะลูกจะเอาน้ำซุปเพิ่มหรือจะเอาเกี๊ยวเพิ่มบอก
แต่อย่าลืมนะเราเราปั้นตัวละครใหม่โดยที่เป็นตัวละครเราจะได้อาวุธมา น่าจะให้เขาไม่ฟาร์มมาขึ้นมา
เคี้ยวยากฟันฟันพี่ต่อไม่ค่อยดีฟันพี่ต่อเป็นรู เดี๋ยวรอแม่ว่างก่อนว่างๆเลยเดี๋ยวแม่จะพาไปอุดฟันนะลูกนะ
เร็ว
ค่ะ
เข้าใจปะ
หนูฟันก็ผุ ชาทั่วไทย
อืม
ชาทั่ว
ต้องหาการ์ดมาใส่เพราะจะหาการ์ดก็กาดใส่ไปไม่เดี๋ยวเพราะมันเดียวไม่ได้อยู่แล้ว
อะไรเนี่ย
หยิบวางไว้เลยลูกพริกไทย
หนูเคลียร์โต๊ะว่างมากเลย
ขอบคุณค่ะ พ่อลูกค้ามาขายสวัสดีจ้าแม่ พ่อไปขายรองเท้าหน่อยค่ะ
เอ้าเธอไม่มีพริกป่นแล้วเธอกินยังไงอ่ะ
อะไรนะ
พริกป่นนี้ป่ะน่ะ
ไม่มีเธอไม่ได้ซื้อมา
เราไม่บอกเดี๋ยวจะได้ปั่นให้
ไม่เป็นไร กินแล้วหิว
สามเก้าครับ
พ่อขายของนะคะ เพราะว่าเรากินข้าวกันอยู่
ลองใส่ได้ไหม
<laughs> ลองใส่เบิงหนวดจ้าแม่
พ่อหัวโล้น
<laughs>
<laughs>
ไหนครับ นี่เหรอ คู่นี้ห้าเก้าครับผมสองคู่ร้อย
แม่กินแบบไม่ปรุงนะ กินแบบเด็กเลย เด็กกินแบบไหนแม่กินแบบนั้น
ใส่แก้วต้องใส่
พ่อทำมาเป็นพูด
ใส่สบาย ไม่รู้ใส่ใส่
ไม่แต่ว่าก็ไม่ไปทำให้แม่ ช่างเหอะ แม่งอนพ่อมากเลย แล้วแม่ก็
ประชุมเลยครับแม่
งอนลูกด้วย แม่รู้สึกแบบ ไม่โอเคเลย
แม่เหนื่อยมากเลย
แม่เหนื่อยมากเลยใช่ไหมพี่ต่อ
ใช่ครับ
ครับผม ครับ
ถ้าเด็กๆอยากให้แม่หายเหนื่อยก็ต้องกินให้หมดนะ
อันนี้ไม่เอานะ
ตอนที่แม่ทำจะได้ไม่ต้องเสียดาย
อืม
แม่ทำตั้งเยอะแม่เหนื่อย
เดี๋ยวจะไปซื้อเอาอะไรไหมจะไปซื้อของเพราะว่าต้องแลกเงินไหมแม่เรา
ถ้าเพมา
เอาน้ำแป๊บซี่ก็ได้
ถ้าเพ
แม่ผมแลก
พ่อไปแลกตังค์ไม่มีตังค์ทอน ลูกค้าจ่ายแบงค์ห้าร้อย
ต้องอยู่ในความควบคุมของแม่นะ
ต้องอยู่ในความควบคุมของแม่ โอ้โห เสียงซด โอ้โห ชอบมากเลยอ่ะ ดีดีแม่จะได้ไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์
เดี๋ยวนะ
ไหนไหนโชว์เสียงซดซิแตงกวา ไหนเบ๊
เป็นหนึ่งหนึ่ง
<laughs> ดีดี โอ้โห โอ้โห เสียงซด
เพ
<laughs> ใครจะเอาน้ำซุปอีกบอกนะ เดี๋ยวแม่ตักราดให้
ค่ะ หรอ
ร้อนเหรอ ร้อนก็เป่าสิ เป่ายังไงถ้าเป่า ฟู ฟู
พี่ว่ามันไม่ร้อนแล้วนะ
ฟู อืม ก็น้องลิ้นมันอ่อนกว่าเราไงลูก น้องก็เลยร้อน เราโตแล้วลิ้นมันไอ้นี่กว่ากว่าน้อง นี่แม่ตักกิน
เออ
หยิบกินเลยลูก หยิบกัดเหมือนพี่กวา หยิบแล้วก็กัดเหมือนพี่กวา ใช่ ใช้สองมือเลยหยิบแล้วก็กัด นั่นแหละ นั่นแหละ กินเกี๊ยว แต่งไทยใช้สองมือสิ อ๋อ อุ้ย อ้ำ
อืม
กินเยอะๆนะลูก กินเยอะๆจะได้โตเร็วๆ กินเยอะๆจะได้โตเร็วๆ
อืม
แม่ให้พ่อซื้อแป๊บซี่มาแล้ว ดูซิจะมีเด็กแบบว่า <laughs> ดูแต่แป๊บซี่หรือเปล่า อันนี้ปรุงได้นะลูก ใส่น้ำปลาเพิ่มใส่น้ำตาลเพิ่มใส่พริกเพิ่มใส่ ปรุงเหมือนก๋วยเตี๋ยวอะ
ครับ
จะปรุงไหมหรือว่าโอเคแล้ว
โอเคแล้วค่ะ
ครับไม่โอเค
ใส่อะไรเพิ่มไหม
ไม่โอเคครับดีมากเลยครับ
ไม่โอเคแต่ดีมากเลยใช่ไหมลูก อวยแม่หรือเปล่า <coughs> ได้ยินเสียงพ่อแว้นมาละ
จะมีเด็ก
เด็กท้อง
อืม
เด็กกิน
ซดน้ำร้อนๆเมื่อเช้าพ่อมึงก็ไอแค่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  ซดน้ำร้อนๆจะได้ไม่ไอ ทอนตังให้ทอนตังให้ลูกค้ายัง
ซื้อพริกป่นมาให้ด้วย
นั่นนั่น
กินข้าวให้เสร็จก่อนแม่ถึงจะแกะโค้ก
นั่นไปแล้วนะ
หนูหนูกินข้าวให้เสร็จก่อน เชื่อฟังแม่หน่อยนะแม่ยิ่งเหนื่อยนะแตงไทยทำซอสหกแม่ต้องมานั่งแบบว่าเก็บซอสอ่ะ
กินน้ำโค้ก
แตงไทยแม่ขอร้องล่ะ
กินน้ำโค้ก
กินข้าวให้หมดก่อนแล้วค่อยกินโค้กได้ไหม
อะไรเกมครับ
นี่เขาเรียกว่า
แม่ให้กินอยู่แล้วแหละถ้าแม่ไม่ให้กินแม่ไม่ให้พ่อซื้อมาหรอก
ผมเคยทำครับสองวันแต่ที่หกหก
ชอบจริงๆ
เขาเรียกว่าสบายใจแชมป์
ทุกรอบ
ดูดูพอเห็นโค้กแล้ว เป็นอย่างนี้แม่ไม่ชอบเลย แม่ไม่แกะให้นอกจากจะไปกินข้าวโอเคนะรู้เรื่อง
ข้าวเหลือเต็มเลยนะ
โอเคเดี๋ยวแม่พักใส่พริกราดพริกก่อนแล้วเดี๋ยว
อันนี้ลิสกับดันอะไร
ที่เหลือสองชิ้น
ถ่ายต่อ หืมแตงกวาเหลือสองชิ้นเหรอลูกหืมเก่งถ้าไม่อิ่มบอกนะเดี๋ยวแม่ตักเพิ่มให้หืมพี่ต่อเหลือกี่ชิ้น
ขอ
แม่ตักให้พี่ต่อเยอะ
หนึ่ง
ต่อก็เหลือสอง
สอง
แตงกวาก็เหลือสองแตงไทยไปกินของตัวเองอย่าไปแย่งของเขาไปกินของตัวเอง ถ้าถ้าถ้าไม่งั้นก็ไม่ต้องกินโค้กกินข้าวให้เสร็จก่อนแล้วค่อยกินโค้ก เมื่อกี้แม่ป้อนน้องไทยไปแล้วคำหนึ่งนี่คำสอง เพราะว่าแม่บอกว่าถ้าไม่กินข้าวก็คือกินข้าวไม่หมดก็คือไม่กินไม่ให้กินโค้กเพราะว่าถ้าสมมติไอ้ไทยเห็นโค้กปุ๊บก็คือ
เออ
มันไม่สนใจแบบว่า ไม่สนใจแบบว่าข้าวเลย
หลายตัวเลยไม่เอาที่เจ็ด
คำที่สาม
ปั้นเยอะ
แต่ปกตินางกินเองนะไม่ต้องให้แม่ป้อน
ผมต้องลบตัวผมต้องลบตัวในจอทิ้งสามตัว
เฮ้
เผ็ดบ้าบออะไรไม่ได้ใส่พริก
มันต้องฆ่าสี่ตัวลูก
ที่บอกว่าเผ็ดเพราะอยากจะกินน้ำมาสิ
เฮ้
สี่ตัวไม่ไหว
คำที่สี่
เฮ้ยอยากกินนมโค
ถ้าเผ็ดต้องกินน้ำเปล่านะแตงไทย
ใช่
เอาปีกเอาปีกเหมือนกันแต่ว่า
เฮ้
เดี๋ยวแม่แกะหมูให้กินอีกแกงไทยกลืนยัง
เอาปีกเรา ไปทำเวล
เดี๋ยวกินให้หมดก่อนนี่เดี๋ยวกินหมดอีกชิ้นหนึ่งแล้วเดี๋ยวถึงจะกินโค้กได้
ห้า ทำเวล
กลืนยัง กลืนหรือยังล่ะ
ห้าหกเจ็ด
เหลียว
กลืนแล้ว คำที่ห้าปะ เอาดีๆแตงไทยแม่เหนื่อย
แต่ผมมันอยู่ไม่ได้
ต้องให้ดู ปกตินางก็กินเองนะไม่ได้ให้แม่ป้อนเนาะ
ใช่ครับ
แต่ว่าพอเห็นโค้กปุ๊บกูต้องป้อนเลยเนี่ยถ้าไม่ป้อนแม่งจะกระโดดใส่โค้กอย่างเดียวแม่ไม่น่าบอกพ่อซื้อโค้กเลยอ๋อแต่พ่อจะไปร้านค้าพอดีไงก็เลยให้ซื้อมาเลย เดี๋ยวมาถ่ายตอนที่พี่กวากินหมดเลย
คือเอาเลยเว้ยพอยคืออะ
เดี๋ยวพี่กวากินโชว์เลย
เราต้องดูว่าการ์ดอะใช้ได้หรือเปล่า
พี่กวาเก่งมากเลยวันเนี้ย
ถ้าการ์ดใช้ได้อะไม่ใช่ปัญหา ถูกป่ะ
อาหารเด็กเด็กกินง่าย
เป็นมื้อที่อร่อยที่สุดเลย
จริงเหรอ
เออ
ชอบใช่ไหม ถ้าเป็นเกี๊ยวกุ้งก็จะชอบกว่านี้ใช่ไหมแต่ว่ากุ้งหมดเนาะ
อืม
กุ้งพ่อหาซื้อไม่ได้เลยอะทวดบอกว่าเดี๋ยวต้องรอซื้อตอนเย็น
ไม่ไง ไม่ไง
พริก พริก
ไม่
แม่ไม่ใส่แล้วแม่กินจะหมดแล้ว
ถูกว่า
พ่อเพิ่งซื้อมาอย่าไปเล่นพริกลูกอย่า น้องไทยกว่าหยิบถุงซิถุงปิวแล้วน่ะ
มันไม่มันไม่
เนี่ยกินให้หมดชิ้นนี้ก่อนแม่ถึงจะเทโค้กให้ โอเคไหมแตงไทย แตงไทย กินให้หมดชิ้นนี้ก่อนแม่ถึงจะเทโค้กให้ ถ้าไม่หมดไม่เท
แม่คะ
ขา
เสร็จแล้วค่ะ
อิ่มแล้วก็พอลูกเก่งมากอ่ะอ้ำ อ้ำ
อร่อยมากล้างมือ
แม่ตักเยอะใช่ไหม
อ๋อ
เหลือกี่ชิ้น
สองค่ะ
โอเคเก่งมาก
เอ้าทำไมส่งเฟซไม่ได้อ่ะ
แตงไทยกินอีกสองคำ อีกแค่สองคำแม่จะ
มันใช้โทเค็นนี่อะไรวะงง
แม่จะ เทโค้กให้มา กลืนยัง ยังไม่กลืน
จิ้ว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 
เฝ้าโค้กเฝ้าโค้ก เออช่างมันเถอะมา เก่งมาก และอีกคำสุดท้ายแล้วก็พอ พ่อจะเอาเลยไหมแม่จะเทให้จะได้ซดน้ำร้อนๆเดี๋ยวมันไม่ร้อน คำสุดท้ายเดี๋ยวแม่เทโค้กให้ โอเคอ่ะเดี๋ยวแม่ไปตักให้พ่อแล้วก็เดี๋ยวเทโค้กให้เก่งมากเลยเยี่ยมดิเยี่ยม
เนี่ย
เยี่ยม
เนี่ย
โอเคเคี้ยวสิ เก่งมาก โอเคส่วนพี่ต่อกินอยู่นะคะเดี๋ยวแม่ไปทำโค้กให้น้องแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวมากินกันทุกคนนะลูกเนาะ อ่ะลูก นี่น้องไทยกินถ้วยแม่หมดไปแล้วนะคะแม่เอาถ้วยแม่ป้อนน้องไทยเลยเพราะมันไม่ยอมกินถ้วยมัน ส่วนน้องกวาก็อิ่มแล้วเนาะ
ค่ะ
นี่แม่ก็เลยเอาถ้วยน้องไทยกับของน้องกวาเทรวมกันมากินนะคะแล้วก็ไปตักเพิ่มมาเพราะว่า แม่จะใส่พริกนะคะเพราะ <coughs> เพราะถ้วยแม่มันหมดแล้วไอ้ไทยมันกินของแม่หมด นี่แม่ใส่พริกด้วยเมื่อกี้แม่กินแบบไม่ได้ใส่พริกอันนี้ได้ใส่พริกเสียดายขาดกวางตุ้งกวางตุ้งหมด แล้วเมื่อกี้แม่ไปตักมาให้พ่อเรียบร้อยแล้วตอนนี้พ่อนั่งกินอยู่หน้าคอม
แบ่งใจกินด้วยได้ไหม
ส่วนพี่ต่อไปหยิบเครื่องปรุงให้พ่อพี่ไทยให้พี่กรณ์กินด้วยหน่อยลูก ชอบจริงๆชอบจริงๆโค้กอะ วันนี้แม่รู้สึกเหนื่อยๆยังไงก็ไม่รู้ หนูปิดคลิปให้แม่หน่อย อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบาย
ในทำท่าช่องสิลูกอ่ะเป็นต่อ
Pentor and สองแต้
คำสุดท้ายเมื่อกี้ถ่ายไม่ทันเลย <laughs> ถ่ายไม่ทันเลย พี่ต่อกินหมดเกลี้ยงนะคะวันนี้พี่ต่อสู้ตายอยู่คนเดียวนะคะ หมดเกลี้ยงครับ โอเคเก่งมากเดี๋ยวทำท่าเลยดิแตงไทย เออ <laughs> กว่าทำท่าเลยดิ พี่ต่อทำท่าเลยดิ
ยังไม่เก่งได้ไหม
มาได้ได้ขอบคุณมากอันนี้แหละที่ต้องการเดี๋ยวแม่มัดแล้วเดี๋ยวกวาเอาไปเก็บชั้นเครื่องปรุงนะ
ค่ะ
โอเคปิดกล้องก่อน